เฮ็ดแกงเขียวหวานหม้อบักใหญ่พี่น้อง ก็เลยเอามากินกับขนมจีนแซ่บๆ
ดูมันชี้มา
ผักชีลาว
แม่ดูตรงนี้นะ
อือหือ
ตรงเงียบนาน
สวัสดีจ้า วันนี้พวกเราได้ขนมจีนน้ำยาแกงเขียวหวานจ้าทุกคน มาจะกินแซ่บๆ ด้วยกัน
น้ำปลาร้า
น้ำยาแกงเขียวหวานทุกคนเบิ่ง ราดลงไปเลย ใส่กับขนมจีน อื้อหือ แซ่บๆ เลยทุกคน พุ้นนะ ควันออกฮวนๆ <laughs> น้องมาร์ตินกินอยู่ข้างล่างเด้อพี่น้อง อันยกสูง โต๊ะยกสูง พุ้นนะพี่น้อง มาจ้ะทุกคน แซ่บๆ ด้วยกัน ผักสด ผักชีลาว ผักหอม แล้วก็แตง
พี่ทหาร พี่ทหาร ทหารไปแล้ว
เฮ็ดแกงเขียวหวานหม้อบักใหญ่พี่น้อง ก็เลยเอามากินกับขนมจีนแซ่บๆ เป่านำ
ดูมันชี้ลง แม่ดูตรงนี้ แม่ดูมันชี้มา
ผักชีลาว
แม่ดูตรงนี้นะ
อือหือ
ตรงข้างล่าง ตรงข้างล่างได้ไหม ไม่เห็นเลย มันตกไป
ทุกคน
อันนี้มันคือ
แซ่บมาก
สไลเดอร์มัน พี่ทหารตกมาเต็มเลย
น้ำยา
แม่พี่ทหาร
แกงเขียวหวาน ลูกก็กวนๆ มื้อนี้วันเสาร์ วันอาทิตย์
เงียบนานตั้งไป
บ่ได้ไปโรงเรียนพี่น้อง ลูกชาย
จุ๊บตุน จุ๊บตุนตุนตุน จุ๊บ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 
เอาผักหอมมากินกับ แกงใส่อัน
แม่หนูร้องเพลง
บอก น้องมาร์ตินร้องเพลง แกงใส่อันหน่อไม้แล้วก็ใส่อันบักเขือนำพี่น้อง แกงเขียวหวานหมู
จึ๊ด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  จึ๊ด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  จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด วี แม่ให้ทหารมันตกนี้
เล่นอยู่ข้างแม่ เล่นกวนแม่ อยากมาถ่ายคลิปกับแม่พี่น้อง
เพราะว่าหนูอยากไลฟ์สด
อยากเป็นยูทูบเบอร์มั้ย
อยากเป็น
แซ่บ
อุ้ยมันเจ็บ
มันอยู่มากแบบหนาล้วนๆลืมเขียนคิ้ว <laughs> มาตินแม่ลืมเขียนคิ้วเบิ่ง หนาล้วนๆเลย ลืมเขียนคิ้วตัวเอง หน้าไม่มีคิ้ว <laughs> หนูมีไหม
ไม่มี แม่ให้ขี้เหร่นะ แม่มันตกตกตกแล้วก็มันตรงนี้ แม่ แม่ดูนะ
แซ่บน้ำอร่อย
ดู ดูนะ
บักแตงน้ำพี่น้อง เส้นขนมจีนเส้นน้อยๆ ผักชีไทย แกงใส่หน่อไม้เนาะ
แม่
ครับผม
ได้ชุดแบบนี้บอ
ครับ
มีของเล่น
อยากไลฟ์สดได้พี่น้อง เด็กชายมาตินอยากไลฟ์สด ขนมเส้นกินยามใดก็แซ่บเนาะ เมนูเส้น ลูกมาเล่นของเล่นกวนพี่น้อง เสียงรถตำรวจ เฮ็ดเสียงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เปิดกวนแม่พี่น้อง อันถ้าแม่บ่เฮ็ดคลิปจั่งซี้ เพิ่นก็บ่เล่น บ่อยากเล่น หาแนวเล่นอันอื่น แต่ว่าถ้าแม่เฮ็ดคลิปจั่งซี้ ถ่ายคลิปถ่ายหยังจั่งซี้ ก็สิเปิดนั่นเปิดนี่ เฮ็ดเสียงกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก ตามประสาเด็กน้อย ถ้าแม่บอกว่ามาถ่ายนำแม่บ่ ก็บ่ถ่าย ถ่ายได้แป๊บเดียว บัดนี้ก็มากวนแม่ เปิดเสียงเฮ็ดเล่นรถนั่นรถนี่ ใช่ อันนี้ก็สิเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์พี่น้อง เสาร์อาทิตย์ก็สิอารมณ์ประมาณนี้ล่ะ แม่กับลูก แต่ว่าบัดพอมื้อใดเพิ่นไปโรงเรียนก็เหงาเด้อบัดนี้ เงียบเงียบ เงียบซิมริมดีคัก ใส่ใบมะกรูดเพิ่มความหอมนำพี่น้อง สำหรับผู้ใดอยากซัพพอร์ตเด้อจ้า อย่าลืมกดซุปเปอร์แตงเนาะจ้า ให้เป็นกำลังใจให้กีแหน่เนาะ เห็นคลิปก็อย่าเพิ่งเปิดผ่านเด้อพี่น้อง เบิ่งให้จบเนาะ ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยง กินควบกันเลย ไม่เอาพี่น้อง
แม่ไม่ใช่วัวตัวนี้แล้ว รู้ใช่วัวตัวนี้เลยก็มาแอบเรียกนางน้ำ ไม่ใช่วัวกันตัวนี้
ให้หนุ่มมาโชว์ทรงผมหล่อสิ ให้ทรงผมหล่อมาโชว์ชมหน่อยสิ ทรงผมหล่อ
แม่ได้หยุดแบบนี้บ่
อันที่มากวนแม่บ่แม่นอีหยังเด้พี่น้อง อยากไลฟ์สด
แม่ได้จะกินแบบนี้บ่ อยาก
อยากให้แม่อันถ่ายวิดีโอเสียเร็วๆ เลยนะ เพิ่นอยากไลฟ์สด อยากเว้ากับพี่น้อง
นี่มือเต้วสิไลฟ์สดบ่ สิบายบายเหรอ
ต้องพูดยังไง บอกพี่น้อง
บายบายเลย
พูดดีๆ
แกไปจะไอให้เป็นเราทำไลฟ์สดด้วย แล้วก็ให้มันทำเล่นกับป๊อปปิ๊บด้วย แล้วก็เล่นกับป๊อปปิ๊บเยอะ แล้วก็ไม่อยากกับป๊อปปิ๊บ แล้วก็ป๊าป๊าเจ็บ พูดถูกไหม
พูดถูก
แบบนี้เหรอ
บอกเก่งเก่งพี่น้อง หาแต่แนวนั้นนี่มาเว้า บอกเก่งบ่
เว้าเก่ง
บอกเก่ง หืม แดดออกไหมวันเนี้ย
ออก
หิมะหมดหรือยัง
ยังไม่หมด
ทำไมไม่หมดสักที ประเทศอื่นเขาได้ซัมเมอร์ เขาได้ ประเทศเรายังไม่ซัมเมอร์เลย ยังไม่สปริงเลย
ซัมเมอร์
ประเทศอื่นเขาร้อนกันหมดแล้ว มานั่งดีๆ มา ใกล้เสร็จแล้ว
เอาอีกกำลังใจให้แม่กิ้วกับมัดตุ๊ดด้วย แล้วก็เล่นกับเป็ดทิด เล่นกับปัดคัส
สำหรับวันนี้พวกเราสองแม่ลูกแม็กกี้กับน้องมาร์ตินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Super Thanks ให้พวกเราสองแม่ลูกด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย